สวัสดีทุกคน วันนี้เราได้หม้อไฟฟ้าอเนกประสงค์มา เราจะมาลองกันเลยดีกว่าว่า มันจะไม่ติดกระทะตามคำรีวิวหรือเปล่า นี่เลย นี่นะจ๊ะ ฝาของหล่อน แล้วก็ตัวหม้อของหล่อนนี่เคลือบอย่างดี นี่จ้ะ เป็นหม้อไฟฟ้านะ โห แถมสกอตไบรท์ด้วย <laughs> คืองานดี นี่นี่นี่ มันนึ่งได้ มันดีตรงนี้คือมันนึ่งได้เธอ นี่ถาดนึ่ง ปัก นี่กำลังเป็นกระแสเลย จักจั่น เพื่อนจากจันทบุรีส่งจักจั่นมาให้เธอ เยอะมาก คือเราเอามาแบ่งๆ อย่างเงี้ย เป็นถุงๆ แบบนี้ไว้เพื่อที่จะเอาไปแช่ฟรีซไว้ ทำเป็นทีละมื้อขนาดนี้ รู้จักเปล่าจักจั่น เรามาลองดูกันเลยดีกว่าว่าจะทำเหมือนร้านทำได้หรือเปล่า กับหม้อไฟฟ้าตัวนี้ นี่ ทุกคนมันใช้ง่ายมาก แค่เสียบปลั๊ก เปิดสวิตช์ นี่ก็จะมีไฟขึ้นแบบนี้ อันนี้คือเปิด แล้วเราก็จะทำการนึ่ง เพื่อนเราบอกว่าต้องนึ่งก่อน นึ่งก็ต้องใส่น้ำถูกปะ โอเค เราจะใส่น้ำลงไปในหม้อเลยนะ หม้อธรรมดาเลยจ้า แล้วก็ถาดนึ่งเขามีมาให้พร้อม จักจั่นของเราลงไปเลยจ้า เราจะทำแค่พอกินนะ เรามาลองดู ปิดฝา รอสักครู่นะจ๊ะ ของเขาไม่ธรรมดาเห็นไหมล่ะ ดู โอ้โห มันเริ่มร้อนแล้วจ้า ขอแอบเปิด ว้าว ของเด็ด ของเด็ด ใช้หม้อเนี้ยครั้งแรก เมนูนี้ก็ครั้งแรก เปิดร้านได้ไหม รอดูนะจ๊ะ เราพอใจขนาดนี้แล้ว เราปิดไฟแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะมาใช้หม้อนี้แหละทอดกัน ลุย นี่เรามาลุยกันแบบเรียวๆ เลยนะ อันนี้ไม่ตัดต่อเลยนะ เดี๋ยวเราจะสปีดคลิปเล็กน้อยเวลาตัดต่อ นี่ เราดู เปิดไฟ น้ำมันไม่เอาเลย เสียงเดือดมาแล้ว เสียงความร้อนมาแล้ว เริ่มร้อน เราจะให้ทำให้ดูว่าทำไมถึงร้อน นี่เห็นไหม คือร้อนแล้วนะ ลงเลยจ้า โอ้โห เราจะมาดูกันว่าจะติดกระทะไหมจ้า แต่ว่ามันจะปรับความแรงร้อนไม่ได้ คือมันจะหรี่ไม่ได้เธอ คือเอาเข้าจริงอะ ที่จริงถ้าเกิดเราทำกับข้าวมันจะต้องแบบหรี่ได้ถูกปะ แล้วเราปิด ใช้วิธีปิดเอา ปิดก่อน เดี๋ยวไหม้ <laughs> คือไม่ใช่อะไร เดี๋ยวไหม้ คือเราก็ไม่เคยทำอะเนาะ โอ้โห แต่กลิ่นมันหอมเธอ มันสุกยังวะ เราจะฉีกให้ดู โอ้ ทุลักทุเลแท้เนาะ มาทำตอนกลางคืนดีกว่า นี่นะจ๊ะ เออ ร้อนเด้อ เออ ขอชิมนะ ไหนวะ ใครเคยกินไม่เคยกินมั่ง โอ้ย ชิ้นที่ฉันฉีกไปไหน ขออีกหน่อย มันยังไม่นิ่มดี แต่มันร้อนไวมากกระทะ คือแบบ ร้อนเร็วสุด มันต้องใส่ผงรสดี สักหน่อยมันไม่น้อยแล้วมั้งเนี่ย เราต้องเติมน้ำหน่อยไหม แบบ ให้มันคนง่ายๆนิดนึง มันดีหรือเปล่าไม่รู้เขาใส่พริกไทยด้วยพริกไทยพริกไทย เดี๋ยวให้ครบเดี๋ยวไม่ครบสูตร สูตรปลาหยางนะจ๊ะ ไม่มีติดกระทะเด้อดูเดือดแค่ไหนก็ไม่ติดกระทะเด้อดูของเขาแน่นอนอ่ะ ปิดฝารอบนึงไหม มันปิดได้ไหม ปึ๊บไงเป็นไงอย่าปิดเลย <laughs> อย่าปิดเลยเดี๋ยวมันไหม้ นี่เธอฉันให้ดูเนี่ยเธอเห็นคราบนี่ไหม แค่ขูดก็หลุดอ่ะเธอ คือมันดีอ่ะ ปิดไฟก่อน ปิดไฟก่อนเดี๋ยวไหม้ นี่ฉันจะให้ดูรอยนี่นะ แค่ขูดอ่ะก็หลุดอ่ะเธอคือมันดี คือกระทะร้อนเร็วมาก คือมันเลิศมากฉันรักเธอใครอยากได้กดลิงก์ตะกร้าเลยนะจ๊ะฉันจะปักไว้ให้เธอต้องตำเธอต้องลองเธอไม่ลองไม่รู้เมนูนี้เด็ดมากลองเอาไปทำ เธอคิดว่าฉันจะจบคลิปง่ายๆเหรอ ฉันจะเช็ดให้เธอดูแต่ฉันขอถอดปลั๊กก่อนนะฉันกลัวคลิป <laughs> นี่ดูคราบ ดูคราบเออร้อนคิดได้ไงเอามือเช็ดนี่ เธอ ปืดเดียวเท่านั้น เป็นไง เป็นไงฉันจะให้เชดู ไม่ต้องล้างเลยเช็ดเอาจบจบไป ฉันแอบเห็นกล้องมัวฉันก็เลยไปเช็ดเลน นี่เป็นไง เป็นไงคือดีแต่มันร้อนเธอกระทะมันร้อน สะอาดวิ้ง เหมือนเดิม เด็ดดวง ได้เวลาชิมจ้าจักจั่นทอดด้วยหม้อไฟฟ้า ดูสิจะเหมือนกระทะที่ใช้น้ำมันไหมไม่ได้ใช้น้ำมันเลยสักหยดนะเนี่ยไม่ติดกระทะด้วย
อร่อยมาก
เหมือนร้านปะ
ใช่มันไม่มีกลิ่นน้ำมัน
ไม่ใช้น้ำมันเลยสักหยดใช้แค่น้ำเปล่านะจ๊ะ
จักจั่นทอดอร่อยมาก
ให้กี่นิ้ว
5 นิ้ว
2 นิ้วได้ปะ
2 นิ้วก็ได้
<laughs>